ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในเบื้องต้นของงานพระราชทานเพลิงศพ ท่าน พระครูสิริสมาจารย์บุญเหลืออาจินจโน วัดยอดแก้วอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยณเมรุชั่วคราววัดยอดแก้วตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเกล้าขอกราบรัตนาท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลีปริญญาธรรม9ประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าวาดวัด ผู้อำนวยการโรงเรียน ปริยัติสามัญโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา วัดศรีสะเกษได้เมต มะยังพันธามา ทุติยัมปิมะยังพันเตสุงวิสุงรักขณทายะติสรยาจา มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ภาวนาเป็นเจ้าภาพกันเทศได้ให้เกียรติจุดเทียนบูชาพระธรรม เชิญครับ และถวายคัมภีร์ด้วยนะครับอาจารย์อย่าลืมคัมภีร์ คัมภีร์นะคัมภีร์หนังสือคัมภีร์ ครับ อ่านไปเก็บ สันติหสตังปรัชคชาติกา เอเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ
ตังเวภัทเทกรัตโตติ
ชัง
สันโตอาจิกขเตมุนีติกทิยเต อิโตปรัง สกจังธัมโมโสตโป ติ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระสรตสูตร
ภัทเท กรัตสูตร หมายถึงสูตรที่ว่าด้วย บุคคลผู้มีราตรีเดียว ที่ประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็ย่อมที่จะเป็นค่ามีประโยชน์
นอกจากนั้นในระดับอำเภอโพนพิสัย ก็มีการจัดงานครั้งนี้ ร่วมกับทางรองเจ้าคณะอำเภอและที่เป็นเวรอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านพระครู รัตนพิบูล สุทธิญาโน ซึ่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยก็คือท่านพระครู อุดม รัตนรังสี ซึ่งท่านเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านยุทธนาศรีสะดวก ซึ่งพระครู ถาวรสังฆ มา ความใกล้ไกลได้มาในวันนี้ เป็นคนที่เกิดอยู่ที่ตำบลจำปา
หลายได้มายกย่องเชิดชูบูชา ดังนั้นภัทเทกรัตสูตร ถ้าจะกล่าวได้ก็คงจะมีเนื้อหาสาระ
มาวันนี้ พรุ่งนี้ไปไม่ไหวแล้ว ขอพักสักหนึ่งคืน ขณะที่ความตั้งใจได้คิดดังนั้น บังเอิญ
น้ำทั้งหลายก็จะเจิ่งนองตลอดหลายวัน ตามตำนานก็บอกว่า7 วันเลย ทำให้การเดินทางไปค้าขาย
ขายสิ่งของแล้ว
จำเป็นที่จะต้องไปถ้ากลับไปแบบก็จะต้องทนอยู่ต่อไป จึงได้ปรึกษากับลูกน้องว่าเราจะต้องอยู่ที่ตรงนี้แหละ ยิ้มกับหัวเราะต่างกัน เมื่อยิ้มนี่แสดงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอน ผู้ที่อยู่ใกล้คือใครก็คือพระอานนท์เวียนเลย คิดดีหรือไม่อย่างไร ว่าจะอยู่ตรงนี้ตลอดฤดูหนาวร้อนฝน หรือจะคิดจะบอกว่าเราจะต้องเอาตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการทำมาค้าขายแต่เราไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัวเองหรือ หาคุณงามความดีใส่ตัวเองหรือเปล่า พระองค์ถึงแย้มพระโอษฐ์ว่า พ่อค้าทั้งหลายเหล่านี้ ไม่รู้เลยว่า พญามัจจุราช จะเข้ามาใกล้ตัวของตัวเอง ทำไมต้องประมาท อัจเชวกิจมาตับปังวันนี้เราต้องรีบทำความเพียรจะมีอายุถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เนื้อหาสาระได้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน